เรื่องที่เราไม่อยากรำลึกถึงสิ่งที่สูญเสีย เพราะ แม้บาดแผลภายข้างนอกจะดูดีแต่ข้างใน อาจจะยังเป็นหนองอยู่ ก็จะต้องหาทางเยียวยา ผู้ที่เขาสูญเสีย คนใกล้ที่ก็จะเห็นใจว่า ก็ต้องเสียใจแล้ว ที่จากไปก็จากไป แต่คนที่ยังอยู่นี่แหละ ที่เราจะเริ่มการเยียวยาท่านผู้ชมครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น มีประเด็นที่อาจารย์ชาติให้สังเกตสำคัญ ทุกคนเวลาก่อเหตุฆ่าคนตาย อาจจะไม่ได้มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าในการปลิดชีพตัวเอง หลายเคสเป็นแต่เพียงการส่งสัญญาณ ในสิ่งที่คนอื่นอาจจะเห็นว่าเป็นการ
ตำพริกแห้งกับเกลือก่อนนะคะ ตำพริกแห้งกับเกลือเพื่อจะละเอียดง่าย แต่เราจะไม่เอาละเอียดมากนะคะ ตำเล่นใบ ใส่กะปิลงไปแล้วนะคะ ก้อนใหญ่ๆเลย น้ำแกงส้มจะได้หอมๆ นี่นะคะ ใส่หัวหอมลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาโขลกหัวหอมกัน
เบลเขาก็แบบจำได้ไม่นั่งรอเลขอะไรมากเสร็จปุ๊บเดินขึ้นไปหน้าเซตแล้วก็เนี่ยคือวิธีการทำงานของรุ่นใหญ่ที่เขามาทำงานกันจริงๆเขาไม่ได้มาเล่นๆแล้วเขาก็ต้องการทำให้มันเสร็จในขณะที่ถ่ายทำเสร็จแล้วก็ยังมีความสนุกสนานในฉากด้วยพี่ๆอ่ะช่วย
ต้องเขียนต้องวาดกันต้องมีการล้อมรอบรวมถึง ซี จี อื่นๆด้วยที่เป็นพวก ซี จี เมืองฉากกองเฟียงอะไรต่างๆที่มันจะแบบวิจิตรงดงามอะค่ะมันจะเป็น ซี จี ที่มันสวยงามทำให้เรานึกถึงว่าถ้าเราเข้าไปอยู่ในนั้นแล้วมันจะสวยงามขนาดไหน
นอกจากเรื่องของ ซี จี ก็ยังมีเรื่องเสื้อผ้าอีกที่งดงามมากๆเลยแล้วก็เอาวันนี้
พริกแกงส้มที่ตำไว้นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปละลายในน้ำ พอน้ำแกงส้มเดือดเราก็ใส่มะละกอลงไปเลย เอามะละกอลงไปก่อนนะคะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
ใส่ไปเลยนะคะเพราะว่า
ถ้าใครชอบทานปลาร้าก็ใส่ปลาร้าไปเลยนะคะ
ถ้าใครไม่ทานปลาร้าก็ไม่ต้องใส่นะคะแต่ถ้าใครถ้าชอบ
น้ำแกงส้มจะหอม
ความหอมของปลาร้าทำให้น้ำแกงส้มมีความกลมกล่อมนัวๆก็
ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะแต่ถ้าใส่แล้วก็น้ำแกงส้มจะไม่กร่อย
ใส่น้ำปลาร้าไปหน่อยนะคะแล้วแกงส้มจะไม่กร่อยเลย
จะหอมนัวนัวค่ะ
ใกล้เดือดแล้ว แล้วก็ ลองใส่น้ำตาลปี๊บลงไปสัก ก้อนครึ่ง
ฝากให้
ใส่น้ำตาลปี๊บแล้วใส่น้ำปลาไปหน่อยนะคะ
แม่ก็ให้แม่ไปแจกคนอื่น มูกไหลเลยแม่วาง
พอเมื่อเช้านี้ไปตลาดขนาดแปดโมงกว่านะคะ ปลานิลก็ไม่มีขาย กุ้งอย่างที่ต้องการก็ไม่มีก็เลยเอาปลาทูเอามาโขลกแล้วก็ตัวหนึ่งตัวใหญ่หั่นเป็นสามท่อน ก็ทำให้น้ำแกงส้มหอมเหมือนกัน กลิ่นหอมของปลาทูจะได้ลงไปในน้ำแกงส้ม เดี๋ยวเราก็ต้มสักพักหนึ่งนะคะ จะให้มะละกอสุก ให้มะละกอนิ่มซะหน่อย แข็งเกินไปก็ไม่อร่อยนะคะ ไม่ไหวแล้วแข็งเกิน เดี๋ยวต้มอีก ให้เดือดอีกสักสิบนาทีแล้วเราค่อยใส่น้ำมะขาม
ใช่
เปื่อยหรือยังเอ่ย
ไม่ได้อะ มันดังเกินไป
ขออีกสักสองสามนาที
มันต้องหยุดให้สักอาทิตย์ละวันอ่ะคือโอ้โหขอพักผ่อนบ้าง
อีกสองสามนาทีเราค่อยมาดูใหม่ ดีพี่สาวให้มะละกอดิบมาก็เลยแกงส้มเอาไว้จะได้เก็บไว้ทานหลายๆวัน
เรา บอกตอนบ้านป้าพิษ
ไม่ชอบซื้ออาหารทานนะคะ ชอบทำเอง
ลงเคยรับแต่ค่าต่อสาม
ลองใส่น้ำมะขามดูสักสามทัพพีก่อนนะคะ แล้วค่อยมาชิมแล้วค่อยปรุงเข้าไปใหม่
ห้าร้อย
ว่ากลมกล่อมหรือยัง ก็แกงส้มก็จะไม่หวานมากนะคะ หวานปลาแรมปลาแรมของปลาทู
แล้วมันบอกว่ามันยกเลิกแล้วเดี๋ยวก็ลองเดือนใหม่แล้วกันถ้าไม่ได้อีกแล้วก็ค่อยบอก
ไม่มีปลานิลแล้วก็ใช้ปลาทูได้
บ่อยเกินมันก็ไม่มีจะให้แต่ถ้าไม่
บางคนก็ใช้ปลากระป๋อง
หาว่าเรางกอะก็เดือนนึงยืมแต่เช้า
เสร็จแล้วค่ะ แกงส้มมะละกอ ไม่มีปลานิลแล้วก็ใส่ปลาทูนะคะ นัวเหมือนกัน อาหอมน้ำปลาร้านิดๆ
ก็นานๆที
เสร็จแล้วพร้อมทานแล้วค่ะ มาซดร้อนๆกัน